สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก่อนที่ผมจะไปเรื่องของ syntax อย่างอื่นนะครับ เช่นการประกาศฟังก์ชันนะครับ ผมก็พยายามจะมองหานะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่จะทำให้การเขียนโค้ดเนี่ยมันสบายมากขึ้นนะครับ ก็มันจะมีส่วนหนึ่งครับก็คือตัว Go Extension ของเราเนี่ยนะครับ จริงๆ หลังจากที่เราลงเจ้าตัว Go Extension นะครับ ไม่ใช่ Go Snippet นะเจ้าตัวนี้นะครับ เราลงไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถทำอะไรบางอย่างได้ เช่นนะครับ เราสามารถคลิกไปตรงนี้ครับ แล้วคลิกขวาครับ มันก็จะมีส่วนของตัวที่ชื่อว่า Go Add Import นะครับ ซึ่ง เราสามารถที่ทำการเขาเรียกว่า import ถ้าเกิดเราจำไม่ได้เนี่ย แล้วก็สามารถมาพิมพ์ import จากตรงนี้เลยนะครับ มันจะ add ให้เราเอง เช่น ผมพิมพ์ว่า time ลงไปนะครับ เพื่อมองหาตัวแพ็กเกจนะครับของ time เมื่อผม enter ปุ๊บอันนี้ก็สามารถเพิ่มให้ได้ คือถ้าเกิดเราพิมพ์ตรงๆจากตรงนี้เหมือนมันจะไม่ยอมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีการนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ ทำการเขาเรียกว่าเลือกคำว่าแป๊บนึงนะครับ คำว่านะครับ go add import อันนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนึงแล้วกันนะครับ เอาละ คราวนี้บางทีเราไม่อยากใช้เมาส์ ผมคาดว่าเราสามารถจะทำการใช้เป็นลักษณะเหมือนคีย์บอร์ดได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Command Shift นะครับ แล้วก็ P Poland นี่คือกรณีเครื่อง Mac นะครับ แต่เกิดเป็นเครื่อง Windows ก็ต้องเป็น Control Shift แล้วก็ P Poland เอาละเครื่อง Mac จะเป็น Command Shift P นะครับ แล้วก็ผมเดาว่าน่าจะพิมพ์ก็ Go แล้วก็ Add ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคือแทนที่เราจะใช้เมาส์คลิก ซึ่งบางทีมันช้านะครับ ผมก็จะเป็น Control Shift P แล้วก็ Go Add ครับ แล้วก็ Enter แล้วก็สามารถใส่แบบนี้เองได้นะครับ ก็เร็วเหมือนกันนะครับ เอาละก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าวิธีการใช้นะครับเครื่องมือนะครับ ก็คือการคลิกขวาแล้วก็ <clears throat> นะครับ import มันยังมือยังมีอื่นอีกนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าจะเอาหลักๆที่นั่นก่อนนะครับ คือ Control Shift P แล้วก็นะครับ Go Add Import นะครับ ผ่านตัว extension นั่นเองนะครับ เอาละในคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ